แต่ไม่ว่ามันมีใครเที่ยวเดี๋ยวของคนงานเขามาช่วยยก เดี๋ยวพอขอที่ไปที่ทีที่แต่งหน้าตาม เกิดแต่งงานน้อยเป็น
ก็ได้ที่อัน ถ้าลูกกัน
เออเป็นห้องลูก
ดีไปแปลงให้ไปแปลง
หน้ามาห้องเกิด
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G.Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านสันกำแพงครับ จุดที่ผมยืนอยู่นี่ก็คือจุดที่เราเคยได้เอา
แต่ถ้ามีไม่
ต่อลำเลียงน้ำของกรมชลมา อ่าสต็อกไว้นะฮะเพื่อที่จะ
ตัง สอนมา
อ่าขุดต่อแล้วก็วางต่อนะฮะทางกรมชลประทานก็ได้เข้ามาดำเนินการต่อแล้ววันนี้นั่นก็คือการเตรียมพื้นที่ในการขุดวางต่อครับ อ่าภารกิจของผมวันนี้ครับก็ ได้รับการติดต่อทางกรมชลนะฮะช่วยประสานกับ นี่ครับเจ้าของเก้าไม้ตีนา
เขามีเป็นใส่ตัวหมอนกัน
เพราะว่าจะมี การ ล่มเก้ายูคาบางส่วนเพื่อที่จะอันขุด
ก็เดี๋ยว
ห้องนะแล้วก็ด้านหลังผมนะครับสวัสดีครับแม่ไก่ครับ
ไกลเหมือนกันครับ
เจ้าเจ้า
<laughs> สวัสดีครับ
เจ้า
และนี่คือโฉมหน้าของผู้เสียสละนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณแม่ไก่นะครับ
เจ้า
ที่ยอมให้ตัง กรมชลเปิ่นปรับพื้นที่แล้วก็เอาก็ไม่บางส่วนออกนะครับ
เจ้า
อ่าก็ อ่าฝาก อยากฝากอะไรอย่างฮื้อครับอันกรมชลเปิ่นได้เนี่ยการอะไรอย่างฮื้อหมู่เฮาพองครับแม่ไก่ครับผม
อย่างเดียว ถ้าเฮ้อเปิ้นช่วยพัฒนาอย่างนี้ก็ ดีมันจะได้วันนั้นเราจะได้มีน้ำใจกันนี่กันเนาะ
ครับ อืมอันนี้ก็ถือว่าแม่ไก่นี่เสียสละให้กับหมู่เพื่อนๆเจ้าบ้านกันเลยนะครับเนาะ
เจ้า
อ่าสำหรับก็ไม่เดี๋ยวอ่าบางส่วนเดี๋ยวจะตัดไว้ให้แม่ไก่ไว้ตัว
เจ้า
อ่าเพื่อเอาไปใช้ประโยชน์ด้วยนะครับเนาะ
เจ้า
อ่าปลูกกี่ปีมั้งนี่
อืมเหมือนอยู่เจ้า หลายปีเจ้า
เหมือนอยู่เนาะหลายปีอยู่เนาะอ่า
อ่า
อ่าแต่ก็ต้องขอขอบคุณตีย้อมให้ตังเฮาได้ปรับพื้นที่นะครับ
เจ้า
โอเคครับขอบคุณแม่ไก่ครับ
เจ้าเจ้า
นี่ครับก็ นี่ครับแม่ไก่ก็บอกว่า
นะ
อ่าเปิ่นตัดเองเปิ่นก็บ่สะดวกนะเพราะฉะนั้น
เดี๋ยวเขาก็ปั๊บข้างบนนะเจ้าก่อนนะ
อ่าให้เจ้าหน้าที่ตัดเลยนะเดี๋ยวก็เลยตกลงกันไว้ว่าเปิ่นขอสักเกิงหนึ่งนะฮะตัดเสร็จแล้วก็เก็บไว้ให้เปิ่นสักเกิงหนึ่งแหมเกิงหนึ่งก็เป็นการน้ำมันกาแห้งให้ครับคนตัดไปนะฮะ
ถ้าวางต่อเขาก็ปั๊บเลยนะเจ้า ที่นี่มันเดี๋ยวว่านี่เขา เขาก็ปั๊บเป็นงาม เออ เป็นการเข้าไป
ก็ถือว่า เรียบร้อยดีนะฮะแล้วก็ตะกี้นี่ผมก็ได้ประสานกับอันว่าที่ประหลวงบ้านคนใหม่เปิ้นชื่อก็ประหลวงเอก
เกียงซัก
อ่า
เกียงซักมุสิกะ
ว่าที่ประหลวงเอกซักนะฮะก็ต้องขอขอบคุณประหลวงตัวนะเปิ้นก็มา ดูสถานที่แล้วก็มา รับรู้ละนะ โอเค เดี๋ยวผมลงไปเดินไปตั้งลุ่มกันนะครับขอบคุณแม่ไก่ครับเดี๋ยวว่างๆไม่เอาหา นี่ครับก็ถือว่าประสานงานให้เรียบร้อยนะฮะในเรื่องของการลงพื้นที่ ซึ่ง จำเป็นจะต้องมีการ ล่มก็ไม่ทำอันลงขุด วางต่อบ่ได้ครับ ก็ถือว่า ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือ เป็นอย่างดีจากแม่ไก่นะฮะ และนี่ก็คือการปรับพื้นที่เตรียมขุดนะแล้วก็ ตีตีอันกรมชลเปิ่นลง ทำงานเนี่ยก็จะห่างจาก ห้องที่จะต้องขุดประมาณสัก ห้าถึงหก เมตรนะฮะก็จะเป็นบริเวณที่ต้องใจ รถแบ็คโฮลงไป ทำงานนะฮะอาจจะมีพื้นที่ ตรงนะที่อันเจ้าบ้านปลูกเข้าไปแล้วบางส่วนอาจจะต้องโดน รถแบ็คโฮเหยียบนะฮะแต่ก็ได้แจ้งกับ เจ้านาเจ้าของตีนาไปเรียบร้อยหมดทุกเจ้าแล้วนะฮะก็ถือว่า ขั้นตอนการประสานงานในเรื่องของการลงมาใช้พื้นที่ก็เรียบร้อยดีนะฮะ และนี่ก็คือ มือ ตัดนะฮะ <laughs> มือเรียกว่ามือตัด <laughs> นี่ครับ เอาแปลงเสาอย่างเดียวนะวันนี้เนาะ ไม่มันมันใจไม่แข็งเนาะ อ่านี่ครับ
เสาหล่อมหัวน้อยๆไว้อยู่
นี่ครับน้อยผ่องใหญ่ผ่องกันแล้วแต่ครับตัดไว้ เอาไว้ให้แม่ไก่สักกึ่งเดี๋ยวเปิ่นจะเอาไปใจประโยชน์อย่างกันแล้วแต่เปิ่น สุดท้ายแล้วก็หลัวง่ายสุดแล้วบ่นะ <laughs> เออ นี่ครับ ก็เปิ่นก็ปลูกไว้เป็นแถวเป็นแนวนะฮะอันนี้ก็เป็น อ่าต้นยูคานะ ต้องขอขอบคุณในความเสียสละของแม่ไก่ต้อยนะฮะ แล้วก็ คิดว่าโครงการนี้ถ้าเสร็จแล้วเร็วชาวบ้านก็จะได้ใจน้ำเร็วขึ้นนะก็ถือว่า อ่ะรวมไม้รวมมือกันเพื่อการพัฒนาสำหรับผมก็ มี ภารกิจอื่นจะไปทำต่อนะนั่นก็คือวานพักบุ้งที่ แปลงพักที่อารยเกษตรครับ หลังจากตีตะวานี่ผมก็ไป เก็บข้อมูลนกถ่ายภาพนกได้ หลายชนิดอยู่ครับแต่ยังไม่ได้สรุปรายชื่อยังเป็นทางการเตือเดี๋ยวประมาณวันจันทร์ก็คงจะอัพลง Facebook อ่า G.Folk Music Sport ของเขาในเรื่องของการ เก็บข้อมูลนกถ้าใครอยากรู้ว่าได้นกอะไรอย่างพ่องก็เดี๋ยวไปติดตามใน Facebook ผมนะครับ G.Folk Music Sport นะครับผม สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับคือทางทีมงานกรมชลเปิ่นทำงานกันต่อนะฮะเดี๋ยวเราไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้ามีภารกิจอะไรอย่างมาอัปเดตก็เจอกันครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ